ชื่ออะไรไม่ได้ครับมันเป็นโหดของบริษัทชื่ออะไรก็บอกนี่เราถามว่าชื่ออะไรแล้วพี่แล้วผมทำตามหน้าที่ครับผมมาส่งอาหารให้ถามว่าชื่ออะไรก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้นผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทําไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคนพี่ฟังผมก่อนนะพี่ใจเย็นๆอย่าไปไกลครับก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไลเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้าให้ลูกค้าลงมารับด้านล่างแต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับสรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยังเบนเออรหัสของผมคือเนบนเอกเคทอแปดเจ็องครับ บอกชื่อไม่พี่ผมทำตาม,ตามนาพ<อ>ี่ม<า>ื่วันหนึ่งแล้ววันนี้จริงพี่จริงผมไม่ได้โกหกมีปัญหาทุกเรื่องเลยเวลาตัดจายผ่านบัตรเครดิตแบบเน,นี้ยจะไม่ส่งบ้านจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้าตัดใจเงินสดนั่นเองรดถึงเที่ยงก็ยังรอกูสายดีตัดผ่านบัตรเครดิตนะเไว้พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆม<อ>งึงทำไม่ชัวร์นะเดี๋ยวถ้ากูรู้มึงไปส่งใครถึงห้องไดวมึงโดนไม่มีครับวางไว้ครับ เสพทั้งตัวหนูเองเพราะหนูเองออยู่ในสุ่มเสียงตอนนี้ค่ะหนูขอโทษในสิ่งที่หนูทำลงไปไม่ว่าจะด้วย <c oughs> ไม่ว่าจะด้วยอารมณ์หรือการใช้คำพูดที่หยาบคายแต่หนูอยากให้สังคมช่วยพิจารณาหนูใหม่ได้ไหมอย่าตีค่ะหนูจากคลิปสั้น โอกาสหนูหน่อยได้ไหม